เอาแล้วครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมมิสเตอร์มีนนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับรายการ What the F*ck นั่นเองนะครับผมก็เป็นรายการที่จะพานักเตะ ไปเล่นในลีกที่เขาไม่เคยเล่นนะครับผมและจาก EP ที่แล้วครับเราได้เล่นลีโอเนล เมสซี่ไปแล้วนะครับที่ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมคือเล่นเกมรุกไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น กองกลางตัวจ่ายบอลด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของลูก้า มูดริชนะครับผมวันนี้ทีมที่เราจะไปเล่นนั่นก็คือยูเวนตุสนั่นเองนะครับผมซึ่งให้เรา 190,000 ปอนด์ต่อ week เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านยูเวนตุสกันเลยนะครับผม let's go เอาละครับและนี่ฮะ ลูก้า มูดริชครับ คือลูก้า มูดริชนี่เขาเล่นอยู่ที่เดนโมซาเก็บใช่ไหมซาเก็บแล้วก็ย้ายไปที่สเปอร์นะครับแล้วก็มาอยู่เรอัลมาดริดประมาณเป็น 8-9 ปีเลยนะสำหรับโมดริชครับวันนี้ก็ย้ายมาเล่นที่ อิตาลีนะครับผมกะทีมยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะสำหรับยูเวนตุสครับโอ้โหแล้วมาถึงได้ใส่เบอร์8ว่ะ เยส อย่างเท่อะครับน้องๆนี่ อย่าดูโคตรเท่ เอาละครับแล้วก็เรียบร้อยครับตอนนี้ลูก้า โมดริชนะครับก็ย้ายซบทางด้านของยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้วยค่าตัว 37.5 ล้านนะครับผมเอาละครับก่อนอื่นที่เราจะเล่นเราก็ต้องมีการมาฝึกซ้อมกันก่อนละกันนะครับผมสำหรับโมดริชนะเราขอฝึกซ้อมแป๊บหนึ่งครับกับเพื่อนร่วมทีมสักหน่อยครับเอาละครับแล้วเกมการแข่งขันนัดแรกของลูก้า มูดริชนะครับจะเจอกับทางด้านของมอนซ่านะครับจะเป็นเกมเปิดสนามเซเรียอานะครับผมก่อนจะไปลุยเดี๋ยวขอไปดูเพื่อนร่วมทีมกันก่อนนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับผมเอาละครับแล้วเพื่อนร่วมทีมของเราผู้รักษาประตูก็จะมีซันเจตนี่นะครับโบรูชีนะครับดานิโลฮะส่วนแบ็คขวามีกอร์ดาโดครับกองกลางคู่แข่งของเรามีโมริโนมีอาร์ตูครับอาร์ตูนี่ไปอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่นะครับตอนนี้มีลาบิโอนะครับก็มีป็อกบาเปเลเดสนะครับโอ้โหกองกลางนี่ถือว่าแน่นๆเหมือนกันนะสำหรับยูเวนตุสครับกองหน้ามีวลาโฮวิชนะครับผมเอาละครับสำหรับเกมเปิดสนามเซเรียอาของอิตาลีวันนี้เราเจอกับมอนซ่านะครับเดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านของมอนซ่ากันเลยแล้วกันนะครับผม let's go
Days are over, at least in a footballing sense, and it's back to Serie A business.
เอาละครับวันนี้เกม แมตช์เดบิวต์ของทางด้านของ
The very first game of this brand new season,
ลูก้า โมดริชครับ วันนี้ได้ เล่นในบ้านด้วย
always something to look forward to.
นะสำหรับยูเวนตุสครับ จะโชว์ฟอร์มดีขนาดไหนนะสำหรับ ลูก้า โมดริชของเราครับ
Stay with us for every kick of the ball right here On EA TV.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามของยูเวนตุสนะครับ เป็นสนามอาเลียนสเตเดียมนะครับอาริอันส์โอ้โหอาเลียนเฉย อาริอันสเตเดียมนะครับวันนี้ลูก้าโมดริชครับได้ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมด้วยครับ เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับสำหรับมอนซ่าจะบุกจากขวาไปซ้ายครับในชุดสีแดงมิลิกครับมิลิกต่อไปวลาโฮวิดวลาโฮวิดยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห ทักทายจังหวะแรกครับ ต่อมาอยู่ที่วลาโฮวิด แล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหยิดไม่โคตรคม อู้อย่างคมอะครับลูกนี้ครับสำหรับมิลิกครับอู้เหลือจะเชื่อครับลูกนี้ครับดูครับวลาโฮวิดจ่ายไปแล้วมิลิก อู้กดซ้ายแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับลูกนี้ โอ้โหมันยิงดีจัดเลยว่ะ ดูดีโอ้โหคมกริบครับหมดสิครับผู้รักษาประตูของมอนซ่า มิลิก โมดิตออกไปตรงนี้สวยเลยครับให้กับคอสติกแล้วให้วลาโฮวิดยิงลูกนี้โอ้โหเกือบได้ครับให้มาที่ลูก้าโมดิต ลูก้าโมดิตวางไปนู่นเลยครับแม่นๆครับกับคอสติก โมดิตจ่ายไปให้มิลิก มาที่วลาโฮวิดครับวลาโฮวิดต่อมาที่ โมดิตออกไปกลับซ้ายให้คอสติกยิงลูกนี้โอ้โห เป็น แอสซิสต์ของลูก้าโมดิตครับ ดูฮะโมดิตเห็นกลับซ้ายวางครับแล้วให้ไปที่คอสติกวิ่งมายิงลูกนี้โล่งๆก็เรียบร้อยฮะ เบอร์เมอร์ให้มาที่ โมดิต โมดิตพาหนีขึ้นมาโมดิตให้มาช่องนี้สวยเลยครับสำหรับโมดิตเมลิโนยิงโอ้โห แอสซิสต์ที่2ของ ลูก้าโมดิตครับดูฮะเริ่มโมดิตแทงช่องนี้ตัดหลังกองเล่นผู้เล่นของมอนซ่าครับ โอ้แล้วลูกนี้หลุดมาดีดใส่ก้อยลูกนี้ก็เรียบร้อยครับแล้วให้มาวลาโฮวิด วลาโฮวิดออกซ้ายมาดีโมดิต โมดิต โมดิต ล็อกหลบแล้วโมดิตปั่นขวาลูกนี้โอ้ อะไรครับนี่ลูก้าโมดิตครับโอ้โห โอ้ดูครับหลุดขึ้นมาตรงนี้แล้วลูก้าโมดิตล็อกหนึ่งจังหวะแล้ว ม้วนกลับมากดขวาลูกนี้โอ้โหเสียบเสาเข้าไปเลยครับสำหรับลูก้าโมดิตครับ เอาละครับตอนนี้นำไปแล้ว4-0ครับแล้วดักได้อีกแล้วครับ ให้มาที่โมดิต โมดิตพาขึ้นมาโมดิต โมดิตยกมาตรงนี้โอ้โห ดู vision ของโมดิตครับโอ้โหมันเป็นกองกลางแบบ world class จัดๆครับสำหรับโมดิตครับโอ้เหลือจะเชื่อครับดูครับมาพาขึ้นมาลูกนี้แล้วยกข้ามกองหลังแล้วก็กดขวาลูกนี้โดยเมลิกครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ5-0ไปแล้วครับ ให้มาชูริออกมาให้กะเปเลสนาแล้วยิงกดลูกนี้โอ้โหซันเจนี่เซฟไว้ได้ปลายมือแล้วกดขวาลูกนี้ก็เข้าซองของซันเจนี่ฮะ ต่อไปที่มูดิดยกไปลูกนี้โอ้โกดาโดหลุดขึ้นมาแล้วครับโกดาโดตบมาให้ที่มูดิดกดลูกนี้โอ้เอาแล้วครับลูกเก่งมาครับ โอ้โหมูดิดก็ต้องดีดไซก้อยครับดูฮะแล้วโกดาโดให้มาตรงนี้โมดิดดีดไซก้อยลูกเก่งครับลูกนี้โอ้โห ของจริงฮะ นี่ฮะจุดขายของโมดิดอยู่ตรงนี้ฮะดีดไซก้อยโจวิดให้โลเวล่าครึ่งหนึ่งจังหวะแล้วให้มาที่โจวิกโอ้โหแล้วซันเจนี่ยังเซฟไว้ได้ครับ ให้มาโจวิดแล้วก็เรียบร้อยครับหมดการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับ ยูเวนตุสครับเปิดบ้านเอาชนะ ทางด้านของมอนซ่าไปได้6-0ครับและได้ประตูจาก ลูก้าโมดิช2ประตูครับแล้ววันนี้ทำ2ประตูแล้วก็2แอสซิสต์ด้วยครับสำหรับโมดิชครับนี่ฮะวันนี้โอ้โหมี2ประตูโอ้3แอสซิสต์นะครับขอไป เอาแล้วครับแล้วเกมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับเราโดดมาที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ลูก้าโมดิชนะครับ เอาแล้วครับแล้วเกมการแข่งขันนัดต่อไปครับอันนี้ก็โดดมาที่แมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับที่จะเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมในกลุ่มของเราก็จะมีปารีสนะครับมียูเวนตุสครับมีเบนฟิก้าแล้วก็มีเซนเดสจอร์ดเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับแมตช์นี้ครับเราไปลุยกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันเลยนะครับที่สนามปาร์คเดอะแปงของปารีสนะครับผม let's go เอาละครับแล้วก็มาที่สนาม ปาร์คเดอะแปงของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับวันนี้บินตรงจากอิตาลีมาที่ฝรั่งเศสครับวันนี้เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามปาร์คเดอะแปงของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของยูเวนตุสครับเอาละครับรายนาม11ตัวจริงของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับโดนารุมม่ามาริโอมาควินยอสเวลัตตินะครับผม ก็มีวิตินยาครับโบโซวิกครับซอแลครับเวลัตติเอ็มบัปเป้เอาละครับสำหรับ11ตัวจริงของยูเวนตุสครับวันนี้นำทีมโดยลูก้าโมดิชครับกัปตันทีมนะเมริโน่ครับข้างหน้าเป็นมิลิกะวลาโฮวิช2คนครับเอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับมาดูกันว่า90นาทีนี้ใครจะได้3แต้มไปก่อนครับวิตินยายังคืนมายังเข้าไม่ได้ครับเจ้าโมริโน่ให้ไปที่โบโซวิกยกมาลูกนี้โอ้ก็ยังโขกทิ้งออกมาได้โดยโกลาโดครับมิลิกวลาโฮวิชให้มาแล้วช่องหนีเอาแล้ววิ่งช่องสวยครับสำหรับ ลูกามูดิชดีใส่ก้อยครับลูกเก่งโอ้โห เอาแล้วครับลูกดีดไซก้อยครับจุดขายของลูก้าโมดิชมาอีกแล้วครับสำหรับแมตช์นี้โอ้วิ่งช่องหลุดขึ้นมาลูกนี้แล้วมิลิกให้ดีด้วยครับทะลุทางด้านของมาคินยอสมาแล้วหลุดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยฮะ คอสติกโอ้ไม่ได้ครับแล้วคืนมาที่วิตินยาซอแลแล้วยกมาลูกนี้ที่ซอแลกดซ้ายลูกนี้โอ้โหซาเจตนี่เซฟไว้ได้ครับแล้วโอ้ถอดวิตินยาครับส่งลีโอเนล เมสซี่ลงมาแล้วครับสำหรับปารีสครับ มูดิเห็นว่าลาโฮวิดวิ่งช่องนี้ถึงหรือเปล่าได้ด้วย ให้ต่อมา แล้วโอ้โหจะต่อมาที่มูดิตครับไม่ได้ครับ ยังไงเจ้ามาริโอแล้วเข้ามาตรงนี้กดโอ้โหซัดเจนนี่เซฟไว้ได้ครับโอ้แล้วถอดกอร์ดาโดออกครับส่งทางด้านของดิเมเลียครับแล้วมีส่งเนม่าลงมาด้วยครับสำหรับปารีส แล้วยังติดอยู่ที่เอ็มบัปเป้ต่อมาที่เมสซี่ยิงโอ้โห ยังติดเซฟของซัดเจนนี่ มาที่เมสซี่โอ้โหแล้วลูก้ามูดิตทำไม่ได้สวยครับดักไว้ได้สวย มูดิตสวยเอ้าแล้วมูดิตเสียบอลให้กับฟาเบียน ไอต่อมาที่โอ้โหแล้วเอาจนได้ครับสำหรับลูกนี้ โอ้โหเนม่าครับโอ้โหเป็นลูก้ามูดิตครับเสียบอลแล้วก็มาที่เวลติดีดมาให้ลูกนี้เนม่าไม่จับครับ วิ่งมากดด้วยซ้ายเสียบเสาเข้าไปเลยครับ แล้วทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีตอนนี้หมดแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสไป1-1ครับ เกมการแข่งขันนัดต่อไปครับแมตช์นี้ก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ของทางด้านลูก้าโมดริชด้วยครับจะออกไปเยือนทางด้านของอินเตอร์มิลานครับตอนนี้เราก็โดดมาที่ matchday ที่4เลยแล้วกันนะครับสำหรับเซเรียอาอิตาลีนะครับผมส่วนเกมนี้ครับลูก้าโมดริชก็จะได้ลงเป็นตัวสำรองครับโดนทางด้านของออเลสลี่นะครับ drop เป็นตัวสำรองเดี๋ยวเราไปลุยกับอินเตอร์มิลานกันเลยนะครับว่าเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับผม let's go เอาละครับเราได้ลงนาทีที่60ครับเปลี่ยนทางด้านของป็อกบานะครับผมมาแล้วครับลูก้าโมดริชครับเปลี่ยนป็อกบาออกครับส่งลูก้าโมดริชลงมาเล่นแทนครับ ให้มาที่โมดริชสวยแล้วแทงให้วะลาโฮวิดลูกนี้วะลาโฮวิดโอ้โหแล้วให้มาต่อที่มูดิต แล้วมูดิตยังไงมูดิตยังขึ้นเร็วไม่ได้ครับแล้วมูดิตพลิกได้ลูกนี้กดขวาเลยแล้วโอ้โห ยังติด วาลาโฮวิดขึ้นมาที่มูดิตมูดิตเห็นมิลิกลูกนี้ยังไงออฟไซด์หรือเปล่าออฟไซด์ไหมแล้วไม่ออฟไซด์ด้วยโอ้โหเรายิงไม่ได้ครับสำหรับมิลิกครับวาลาโฮวิดออกไปที่เมริโนมาที่มูดิต มูดิตเห็นกาบขวาตรงนี้ให้ที่เซซ่าลูกนี้แล้วกบโอ้โห ดูลูกนี้ครับบอลเริ่มมาจากลูก้ามูดิตออกมาให้กับเซซ่าครับแล้วตบกลับมาให้กับทางด้านของมิลิกครับ ยิงแบบจ่อๆขนาดนี้ก็เรียบร้อยครับขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับยูเวนตุสครับให้ไปที่คอสติกมาที่โมดิตให้มาลูกนี้โอ้โหวาลาโฮวิดหลุดเลยครับแล้วกดซ้ายลูกนี้โอ้โห ลูก้า Modric แอสซิสต์อีกแล้วครับโอ้เหลือจะเชื่อครับนี่ฮะเป็นแอสซิสต์ของลูก้าโมดริชครับ แล้วดูว่าลาฮูวิดยิงครับโอ้โหคมจัดๆครับยิงหวดไปที่เสาสองครับเรียบร้อยครับ ให้มาที่มูดิตเห็นตรงนี้ให้วาลาฮูวิดตรงนี้สวยเลยครับแล้ววาลาฮูวิดหลุดเดี่ยวขึ้นมาวาลาฮูวิดโอ้โหยิงโคตรช้า ยังมงมาที่
With Juve now.
มูดิตต่อมาวาลาฮูวิดหลุดขึ้นไปอีกแล้วครับวาลาฮูวิดยังไง วาลาฮูวิดออกไปที่มิลิกมิลิกเข้าสายกลางถนัดแล้วมิลิกตกมาที่วาลาฮูวิดโอ้โห ดูการเคาน์เตอร์แรกๆกลับมาลูกนี้ครับของยูเวนตุสครับดูฮะวาลาฮูวิดพลิก turn ให้กับมิลิกครับมิลิกเหมือนจะยิงครับแต่ว่า คืนกลับมาให้วลาโฮวิดลูกนี้กดด้วยซ้ายจ่อๆเข้าไปครับขึ้นนำ3-0ไปแล้วครับมูดิตเห็นกาบขวาลูกนี้เซซ่าหลุดเลยครับเซซ่ากดขวาลูกนี้โอ้โห สวยเลยฮะและคืนกลับมา ที่โฮตะมาที่ลูกากู โอ้โห ไอหมูตัวโอ้ดูลูกนี้ครับแล้วตบคืนกลับมาตรงนี้ นี่หมูตัวยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับแล้วกดด้วยซ้ายผ่านมือของซันเชนีเข้าไปครับไล่มาเป็น1-3ครับสำหรับอินเตอร์มิลานเซซ่าต่อมาที่โมดิตลูกนี้โอ้โหสวยเลยครับโมดิตหลุดขึ้นมาโมดิตครึ่งหนึ่งจังหวะแล้วโมดิต เข้าสายแล้วดีใส่ก้อยโอ้โหลูกเก่ง โอ้ดูลูกนี้ลูกาโมดิตครึ่งหลอกมาลูกนี้หัวทิ่มหัวตำแล้วนี่ครับลูกเก่งมาอีกแล้วครับ ดีดไซก้อยลูกนี้หายไปเลยครับสำหรับลูก้ามูดิตครับ คืนกลับมาที่โมดิตไหมมาที่โมดิต แล้วโมดิตเห็นช่องข้างในตรงนี้โอ้โหมิลิกหลุดเลยครับแล้วมิลิกกดซ้ายโอ้โห โอ้โหดู vision ของโมดิตครับลูกนี้ให้มาแบบ world class จัดๆครับ vision ดีจัดครับ แล้วมิลิกหลุดเดี่ยวมาตรงนี้กดซ้ายก็หายครับโอ้แล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับยูเวนตุสครับออกมาเอาชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานที่ซานซิโร่ไปได้5-1เลยนะครับผมโอ้โหแล้วมูดิตวันนี้ มีแอสซิสต์ครับมีประตู เอาละครับและจะแถมให้อีกสัก1แมตช์แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับจะออกไปเยือนทางด้านของโรม่านะครับทีมอันดับที่10ครับเดี๋ยวดูกันครับว่าเป็น matchday ที่6นะผมโดดมาที่ matchday ที่6เลยนะครับเป็นเจอกับโรม่านะครับสำหรับซีรีส์ของลูก้าโมดิตก็แถมให้อีก1แมตช์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกับทางด้านของโรม่า FC กันเลยนะครับผมที่สเตเดียมโอลิมปิกนะครับผม Let's go เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามสเตเดียมโอลิมปิกของโรม่านะครับวันนี้เปิดบ้านรับ การมาเยือนของยูเวนตุสนะครับผม11ตัวจริงของทางด้านโรม่าครับวันนี้เป็นปาเลซิโอครับแล้วก็อีบานเยสมอลลิงครับแมนชินี่ครับ เป เยลินี่นะครับแล้วก็เวนาดุงครับข้างหน้าเป็นดิบาร่า แล้วก็อับบาฮัมแล้วก็มีทางด้านของคาดอฟนะครับผม
And the already Italian football going with this starting 11.
แล้ววันนี้ยูเวนตุสครับนำทีม โดยลูก้าโมดิชครับ แล้วก็มีซัตเจตนี่ครับเกตติดานิ
Wojciech Szczesny stands between the posts.
โลโบนุชีครับ มีปาเลเดสป็อกบาโกดาโดครับเมริโนครับข้างหน้าเป็น
Danilo starts alongside Leonardo Bonucci in central defence.
มิลิกะวะลาโฮ
Luka Modric plays alongside Fred, who will look to provide a goal-scoring threat.
วิดนะครับผม เอาครับเกมการ แข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับ ยูเวนตุสจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
Coming into today's match, up against his old club, and that's never easy for a footballer.
ให้มาที่ โมดิช ยกออกมาที่กาบซ้ายให้
A mixture of emotions.
กะ เมริโนโอ้โหเมริโนคืนกลับมาลูกนี้ไม่
Well, I have to say, he never really played well against
ดีครับ วะลาโฮวิดให้ไปที่มิลิก
Arkadiusz Milik.
มิลิกออกมาให้กะมูดิชครับลูกนี้มูดิชมีข้างในมีใครไหม
Modric.
ข้างใน มีใครไหมยกไปลูกนี้คู่ไม่ถึงมิลิกครับ
The cross into the middle.
คืนกลับมาที่โอ้โห ดานิโอโลหนีมูดิชไปได้แล้ว
Can they forge ahead?
ซัดลูกนี้ซัดเจน
Well, they could have done
นี่ยังเซฟไว้ได้ครับ
had it not been for the keeper. Much on target, great scoring record.
กอร์โด ให้มาที่มูดิช มูดิชเห็นว่าลาโฮวิดลูกนี้โอ้โห
Wonderful diving save to deny the opportunity.
เกือบได้แอสซิสต์อีกแล้วครับสำหรับมูดิช
Put in some great performances when he was here.
ปาเลเดสให้มาวาลาโฮวิด
He certainly was a fan favourite.
วาลาโฮวิด ให้คืนมาที่มูดิช มูดิชเห็นกาบขวาตรงนู้นยกไปตรงนี้แม่นๆกับปอกบาคืนมาลูกนี้แล้วเข้าเท้าของมิลิกมิลิกไม่ได้ยิงครับโอ้โหติดที่สมอลลิงโอ้โหลูกามูดิชลูกามูดิชซัดสายลูกนี้โอ้โหเข้ามือของลุยให้ไปที่มูดิช มูดิชพาขึ้นมาแล้วมูดิชตรงนี้มูดิช เห็นมิลิกตรงนี้มิลิกให้ปอกบาปอกบาขึ้นมิลิกแล้วก็เสียบอลให้แมนชินี่ไปครับ แล้วเอ้าแล้วเข้าเท้าของ โอ้โหโมดิชยิง โอ้โห ลูกนี้ ประตูเคลียร์พลาดครับ โอ้โหมานี่ครับดูครับแล้วเคลียร์พลาดแล้วมูดิชเข้าทางปืนมูดิชแล้วกดขวาลูกนี้ยัดครับแล้วก็ เสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โหคมจัดเลยครับลูกนี้ ลูก้าโมดิชครับ อาดอฟติดอยู่ที่โมดิชโอ้โหตั้มไม่ได้สวย ไปกินนี่ ไปกินนี่แล้วลูกนี้มูดิชเสียบลูกนี้โอ้โหตัดเกมไปก่อนครับโอ้โหเกมมันเดือดครับโอเคครับโดนแค่ใบเหลืองครับ อาเลเดสมาที่โมดิชโมดิชยกออกไปนู่นเลยครับ เปร เยกินี่ ติดอยู่ที่โมดิชลูกนี้โอ้สวยครับไปตรงนู้นให้เบลติสวยเลยครับแล้วให้มาตรงนี้ดิบัลล่าหลุดมายิงติดบล็อกของซัตเจนนี่แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหยูเวนตุสได้ ประตูโทนจาก ลูก้าโมดิชครับกัปตันทีมของเราครับออกมาเอาชนะทางด้านของโรม่าไปได้0-1ครับ เอาละครับก็ชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับซีรีส์ What the fuck ของเรานะครับผมก็ซีรีส์นี้ก็เป็นคิวของทางด้านของกองกลางนะครับเป็นลูก้าโมดิชนะครับวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถ้าใครชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม What the fuck กันด้วยนะครับซีรีส์นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นใครอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ